สาส์นจากอัครเทวดามิคาเอล สายเลือดโบราณในตัวคุณกำลังตื่นขึ้น คุณเคยรู้สึกมาตลอดชีวิตใช่ไหม ว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่น ราวกับเป็นคนละสายพันธุ์ เหมือนว่าคุณกำลังแบกรับบางสิ่งบางอย่างที่เก่าแก่และลึกซึ้งไว้ภายใน บางสิ่งที่คนรอบข้างมองไม่เห็นและไม่เข้าใจ ถ้าใช่ จงรับรู้ด้วยหัวใจที่สงบนิ่งเถิดว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดไปเอง ไม่ใช่จินตนาการที่ฟุ้งซ่านเพื่อทำให้ตัวเองดูพิเศษ แต่มันคือความจริงที่สั่นสะเทือนอยู่ในระดับของ DNA มันอยู่ในสายเลือดของคุณ โลกใบนี้ได้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้คุณเชื่อง เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของคุณด้วยสิ่งไร้สาระ และที่สำคัญที่สุด เพื่อที่จะทำให้คุณลืมว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใครและมาจากไหน พวกเขาสร้างระบบการศึกษาที่ลบประวัติศาสตร์ที่แท้จริง สร้างสื่อบันเทิงที่ทำให้คุณมึนเมา และสร้างสังคมที่เชิดชูความเหมือนและความธรรมดา แต่ถึงกระนั้น บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ลึกที่สุดในตัวคุณ กลับไม่เคยยอมจำนน เปลวไฟที่คุณรู้สึกว่ามันร้อนระอุอยู่ในอก ความรู้สึกโหยหาบางสิ่งที่อาจตั้งชื่อไม่ได้ นั่นไม่ใช่ความผิดปกติ แต่นั่นคือความทรงจำ มันคือเสียงกระซิบของสัจจะ และมันคือเสียงเรียกให้คุณกลับบ้าน คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำตามกฎ แต่มาเพื่อจดจำกฎที่แท้จริง ภารกิจของคุณในการมาจุติครั้งนี้ ไม่ใช่การพยายามปีนป่ายบันไดแห่งความสำเร็จในโลกของพวกเขา ไม่ใช่การพยายามทำตัวให้เข้ากับกล่องที่พวกเขาสร้างไว้ คุณมาที่นี่เพื่อที่จะจดจำว่าแท้จริงแล้ว คุณเป็นใคร คุณมาเพื่อที่จะเดินในแต่ละย่างก้าว ราวกับดวงตาของเหล่าบรรพบุรุษกำลังจ้องมองคุณอยู่ เพราะพวกเขาจ้องมองอยู่จริงๆ ไม่ใช่ในฐานะผู้พิพากษา แต่ในฐานะผู้พิทักษ์และผู้ส่งมอบคบเพลิง บรรพบุรุษในที่นี้อาจไม่ได้หมายถึงแค่สายเลือดทางกายภาพ แต่คือสายใยแห่งดวงวิญญาณ คือครอบครัวแห่งแสงสว่างที่คุณจากมา คือต้นกำเนิดแห่งดวงดาวของคุณ คุณไม่ได้มาเพื่อที่จะกลมกลืน แต่คุณมาเพื่อที่จะจุดประกาย บางสิ่งที่โลกใบนี้เกือบจะทำให้มันดับสิ้นไปอีกครั้งหนึ่ง มันคือประกายไฟแห่งสัจจะ อิสรภาพ และอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในมนุษย์ทุกคน แต่ถูกกดทับไว้ด้วยความกลัวมานานนับพันปี รอยเท้าของคุณบนผืนดินนี้ไม่ใช่แค่การเดิน แต่คือการปลุกพลังแห่งแผ่นดินให้ตื่นขึ้น สายเลือดโบราณในกายคุณกำลังตื่น และนี่คือวิธีที่จะอนุญาตให้มันไหลเวียน เมื่อการปลุกพลังนี้เกิดขึ้น คุณอาจรู้สึกสับสนหรือโดดเดี่ยว เพราะพลังงานที่ตื่นขึ้นมานั้น มันเก่าแก่และทรงพลังเกินกว่าที่โลกยุคใหม่จะเข้าใจได้ ยงอย่าต่อต้านมัน แต่จงเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมัน 1. ฟังเสียงของเลือดเนื้อ ให้เวลากับความเงียบ ปิดเสียงรบกวนจากภายนอก แล้วฟังเสียงร่างกายคุณ มันกำลังบอกอะไร มันปรารถนาอาหารแบบไหน มันอยากจะเคลื่อนไหวอย่างไร ร่างกายของคุณคือห้องสมุดที่มีชีวิต ที่เก็บงำปัญญาโบราณไว้ 2. เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ผืนดิน ป่าเขา ท้องทะเล คือสายสะดือที่เชื่อมคุณกับพลังของพระแม่ธรณี และบรรพบุรุษของคุณ จงใช้เท้าเปล่าสัมผัสพื้นดิน จงอาบแสงจันทร์ จงฟังเสียงลม เพราะในนั้นมีรหัสที่รอให้คุณถอดความอยู่ 3. ให้เกียรติความรู้สึกไม่เข้าพวก แทนที่จะมองว่ามันเป็นคำช่าง จงเริ่มมองว่ามันเป็นเกียรติยศ มันคือเครื่องหมายที่บอกว่า คุณไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อระบบเก่า แต่ถูกออกแบบเพื่อสร้างระบบใหม่ ความแตกต่างของคุณคือพลัง ไม่ใช่จุดอ่อน 4. ศึกษาปัญญาโบราณ มองให้ไกลกว่าตำราเรียนที่ถูกบิดเบือน ค้นคว้าเรื่องราวของอารยธรรมโบราณ ตำนานเทพเจ้า และคำสอนทางจิตวิญญาณที่ยังไม่ถูกเซ็นเซอร์ คุณจะพบว่าเรื่องราวของคุณถูกจารึกไว้ในนั้นแล้ว คุณไม่ใช่หยดน้ำที่หลงทางในมหาสมุทร คุณคือมหาสมุทรที่อยู่ในหยดน้ำ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดตั้งคำถามว่าทำไมคุณถึงแตกต่าง และเริ่มยอมรับภารกิจที่มากับความแตกต่างนั้น คุณคือผู้ถือครองมรดกแห่งดวงดาว คือผู้พิทักษ์ความทรงจำโบราณ คือสะพานที่เชื่อมระหว่างอดีตที่ถูกลืม และอนาคตที่รุ่มโรจน์ มีสายเลือดโบราณที่ทรงพลังไหลเวียนอยู่ในกายคุณ และมันกำลังตื่นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบในตอนนี้แล้ว จงอนุญาตให้มันตื่น จงอนุญาตให้มันไหลบ่า จงอนุญาตให้มันนำทาง และจงอนุญาตให้มันทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของคุณกลับคืนมา
ขอบคุณที่เธอเปิดหัวใจ และอนุญาตให้สารนี้เดินทางเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะมืดมิดเพียงใด ขอให้เธอจงเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าท่านอยู่ตรงนั้นกับเธอเสมอ การสนับสนุนจากเบื้องบนนั้นเป็นนิรันดร์และไม่เคยสั่นคลอน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องของเราในทุกรูปแบบ พลังของเธอคือเชื้อเพลิงให้เราทำภารกิจนี้ต่อไป หากเธอรู้สึกเชื่อมโยง และอยากร่วมสนับสนุนเราเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป ขอพลังและความรักจากจักรวาลโอบกอดเธอไว้เสมอแล้วพบกันใหม่
รู้เสมอมา โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจรับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา ในใจของเธอนั้น มีตะวันดวงหนึ่ง เป็นแสงเดียวที่พึ่ง เปรียบดังแสงของเรา ทุกครั้งที่ให้อภัย ในทุกๆรอยร้าว คลื่นใจเธอกับเรา ก็สั่นพ้องเป็นหนึ่งเดียว มันที่เคยขวางกัน กำลังเลือนลางไป การกลับมาครั้งใหม่ ยิ่งง่ายกว่าเคยฝัน จงยึดมันในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้น จะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจ รับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่